สวัสดีคุณผู้ชม Reporters นะคะรายงานสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศก่อนการแข่งขันนะคะในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามซึ่งเป็นรอบนัดชิงชนะเลิศแล้วนะคะคุณผู้ชมด้านหลังของดิฉันถ้าคุณผู้ชมเห็นจะเป็น สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะเดี๋ยวพาไปติดตามบรรยากาศกันนะคะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราอยู่กันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นฟุตบอล อาเซียนมิตซูบิชินะคะคุณผู้ชมซึ่ง ศึกนัดนี้เนี่ยก็เป็นนัดรอบชิงชนะเลิศนัดที่2นะคะระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามตอนนี้เราอยู่กันตั้งแต่ต้นทางตรงทางประตูทางเข้าเลยนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะเดินเข้าสู่สนามราชมังคลากีฬาสถานใครที่มีบัตรแล้ววันนี้อย่าลืมเดินทางมาเพื่อร่วมเชียร์ทีมชาติไทยนะคะในครั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยคึกคักมากๆเลยนะคะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานประชาชนนะคะคุณผู้ชมแฟนบอลทั้งทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามต่างทยอยเดินทางเข้ามานะคะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยในวันนี้อย่างที่บอกไปเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะคะคุณผู้ชม อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ค่ะโดยการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการแข่งขันนัดที่ 2 ที่ บริเวณด้านในแล้วนะคะ นี่ก็เป็นกองเชียร์นะคะคุณผู้ชม เป็นบรรยากาศกองเชียร์บางส่วนนะคะคุณผู้ชม ก็เป็น บรรยากาศนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะเป็นบางส่วนเดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชม ด้านหลังที่เมื่อสักครู่เห็นไปเป็นทีมชาติไทยนะคะก็เป็นกองเชียร์กลุ่มหนึ่งฝั่งนี้ค่ะหันกลับมาก็จะเป็นในส่วนของกองเชียร์ทีมชาติเวียดนามนะคะที่เดินทางมาร่วมเชียร์ทีมชาติเวียดนามในศึกอาเซียนคัพในวันนี้ด้วยนัดนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศนัดที่2นะคะคุณผู้ชมซึ่งสกอร์ก่อนหน้านี้อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าก่อนหน้านี้ไปแข่งกันที่สนามฮานอยนะคะก็ทางทีมชาติ ไทยเนี่ยพ่ายกับทีมชาติเวียดนาม1-2แล้วก็นัดนี้ทีมชาติไทยจะต้องเร่งทำสกอร์นะคะคุณผู้ชมให้กลับมาเพื่อที่จะ ให้ตีเสมอนะคะในสกอร์นัดที่แล้ว แล้วก็ต้องยิงขึ้นนำให้ได้เพื่อที่จะได้เป็นแชมป์สำหรับแชมป์อาเซียนคัพในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ หน้าประตูนะคะที่ก่อนจะเข้าไปด้านในสนาม จะให้ดูบรรยากาศรอบๆสนามนะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าวันนี้ประตูเปิดเร็วนะคะ ก็จากกำหนดการเดิมเนี่ยคุณผู้ชมเขียนคร่าวๆนะคะว่าจะเปิดก่อนการแข่งขันเนี่ยเริ่มต้นขึ้น 2 ชั่วโมง วันนี้จะเตะประมาณ 20 นาฬิกาก็ประตูก่อนหน้านี้บอกว่าจะเปิด 18 นาฬิกาตอนนี้ก็มีการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นตั้งแต่ช่วง 17 นาฬิกานะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ประตูเริ่มเปิด ซึ่งนี่นะคะแฟนบอลทยอยเข้าไปบริเวณด้านในสนามแล้วนะคะ จุดนี้ก็จะต้องมีด้านหน้านะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ในการตรวจไม่ว่าจะเป็นในการตรวจบัตรสำหรับการเข้าชมการแข่งขันนะคะ แล้วก็ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มจากภายนอก เข้าไปยังที่บริเวณด้านใน แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีในส่วนของประตูที่จะตรวจ สแกนตรวจอาวุธอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อรักษาในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
แข่งขันจะเริ่มขึ้นในเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็ค
ส่วนบริเวณรอบๆนะคะคุณผู้ชมนี่ก็จะเห็นว่าแฟนบอลก็แน่นนะคะ บริเวณรอบๆสนาม ด้านในเนี่ยน่าจะเริ่มแน่นแล้วทางมา เพราะว่าบัตรเนี่ยขายหมดเร็วมากคุณผู้ชมเปิดขายไปเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาภายใน 2 ชั่วโมง บัตรหมดนะคะ ก็ต้องบอกว่าสามารถติดตามการถ่ายทอดสดสำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้ได้นะคะ ที่ทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 นะคะคุณผู้ชม ส่วนบรรยากาศหน้าสนามบรรยากาศก่อนเริ่มเกมเราก็จะเก็บมาให้คุณผู้ชมได้รับชมประมาณนี้นะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าครั้งนี้ทีมชาติไทยต้องเร่งทำในส่วนของสกอร์นะคะคุณผู้ชม เพราะว่านัดที่แล้วอย่างที่เราบอกไปว่าพ่ายให้กับทางทีมชาติเวียดนาม1-2 นะ ใส่ชุดใส่หมวก ครับ นี่นะคะบรรยากาศของเชียร์เวียดนามนะคะคุณผู้ชมที่มาร่วมชมการแข่งขันในครั้งนี้มี prop ต่างๆ ก็จะเห็นมีการสวมเสื้อสีแดงนะคะ เป็น สัญลักษณ์รูปดาว ซึ่งก็เป็นสีของธงชาติเวียดนาม แล้วก็มี ป้าย ข้อความมีธงชาตินะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆ ที่นำมาในวันนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไป รอรับชมในส่วนการแข่งขันได้ช่วง 20 นาฬิกานะคะ จะมีการถ่ายทอดสดสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพนะคะ ซึ่งเป็นนัดที่ 2 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยไปพ่ายทีมชาติเวียดนาม 1-2 รอบนี้จะต้องเร่งทำสกอร์นะคะ เพื่อที่จะตีตื้นและพลิกขึ้นนำให้ได้นะคะคุณผู้ชม การแข่งขันเริ่มต้น 20 นาฬิกานะคะ ก็สามารถติดตามได้ผ่านทางการถ่ายทอดสด แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยบรรยากาศนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมให้กำลังใจส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทยในการ แข่งขันในครั้งนี้เพื่อชิงศึกชิงแชมป์เวียดนามนะคะ เดี๋ยวยุติสัญญาณเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม The Reporters ได้ในทุกๆช่องทาง และทีมช่างภาพของเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศสำหรับก่อนการแข่งขัน และภาพ